ช่องเก็บของนี่แม่งแบบว่ารกมากครับ พอนะ ผมว่าน่าจะพอนะ คือมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ไอ้นี่มันก็เป็นพวก ขยะ หลับตาเหรอ ไม่ต้องหลับตาแล้ว วันนี้อีกสูตรหนึ่งกดแบบใช้มือกดนี่แหละ อ่ะ ผมจะนับแล้วนะ นับ 3 2 1 เลยนะ 3 2 1 ไป กดเลย กดไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปดู กดไปรัวๆก่อน ไอหาช่องเต็ม <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นอะไรมาบ้าง ทุกคน 96 ใบ ไอหา ไม่กล้าเปิดตรงช่อง Equip เลยว่ะ เกาะมาไหมทุกคน แต่ผมเห็นคอร์สเต็มไปเลยนะครับ แล้วก็ โอ้โห วิงวันนี่วิ่งได้แบบเก็บเลเวลสบายเลยนะครับ Shadow Random นะครับ เปิดไหม 3 2 1 เปิด ทึบ ไหนเกาะทุกคน คุณเอกลักษณ์บอกว่าเกาะ <laughs> โอ้โห เกลือสุดๆเลยว่ะ เดี๋ยวผมขอเอาไอ้นั้นมาก่อน ไม่มีอะไรมาเลยอ่ะ เหลือแต่เหลืออยู่นะ เหลือ4ใบ ช่องเต็มอีก เดี๋ยวผมกดนี่เลยกัน control คลิกขวา เกลือสุดๆอ่ะ ไม่มีแม้กระทั่งคอร์สออลงออร่า ไม่มีแม้กระทั่งชุดเลย อดแล้วครับชุด ขาวจั๊ว <laughs> ทะเล อ่ะอีก4 อีก4เดี๋ยวผมขอเก็บนี่ก่อน อันนี้ไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหม คอร์สมีอะไรดีป่ะ คอร์สไม่มีอะไรดีเลยเหรอ ไอ้ห่าคอร์สไม่มีอะไรดีเลยเหรอวะเนี่ย คอร์สต้องไปตีบวก7อะ ไอ้ห่าคอร์สตีบวก7ก็เปลืองหินอีก ขอเก็บนี่ก่อน ยังเหลือสี่กล่องอะ 4กล่องก็เสียวได้นะครับ เพื่อนผม 1,000 ใบได้เกาะ1มัฟ1หู1นะครับ โอ้โห แปลว่ากำไรแล้ว เพราะว่าหูมัน10,000ไง 1 2 3 4 โอ้ เรียบร้อยนะครับ เกลือสุดๆเลยว่ะ เรียบร้อยทุกคน 100 ใบหวิวเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปตีคืนทุนไหม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งแบบว่าของที่เป็นเสื้อ ผมว่าเสื้อออกยากไปเปล่าวะ คอร์สมาเยอะให้วาดัสไปปั้นรอย่อครับ ไม่ มันต้องไปตีบวก ต้องไปหาหอกอีมอีก ถูกไหม เพิ่งมาได้อะไรบ้างนะครับ เกลือล้วนเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ